เรามาดูโจทย์ข้อที่สี่กันนะครับ บอกว่ายังไงครับ แม่ค้าขายหมูปิ้งลงทุนซื้อวัตถุดิบในการขายนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ลงทุนนะครับ อันนี้ก็คือซื้อมา สามพันเก้าร้อย บาท แล้วขายหมูปิ้ง พอทำเสร็จปุ๊บเอาไปขายเนี่ยได้กำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามว่าแม่ค้าขายหมูปิ้งได้กำไรกี่บาทครับ เราแสดงวิธีทำเหมือนเดิมครับ เราจะใช้ข้อมูลจากโจทย์นะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ ว่าขายหมูปิ้งแล้วได้กำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยหนึ่งได้กำไร สี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ใช้ทุนเนี่ยนะครับ ทุนที่ซื้อมาทำการขายเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาท ดังนั้นเราจะได้ข้อมูลตามนี้นะครับ ขายหมูปิ้งไปได้กำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และซื้อวัตถุดิบมาหรือว่าต้นทุนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท ฉะนั้นลองคิดดูซิว่าขายหมูปิ้งได้กำไรกี่บาท ก็คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบแปด ส่วนร้อยครับ ของนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท มันคือเท่าไหร่นะครับ มันคือเท่าไหร่ ก็คำนวณออกมาครับ สี่สิบแปด ส่วนร้อยคูณด้วย สามพันเก้าร้อย คำตอบก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ลองไปคิดดูนะว่าคำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับ ดังนั้นตอบได้ทันทีเลยครับ อันนี้ตอบได้ทันทีเลยครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่ากำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเอามาคิดหากำไรอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องเอาไปลบไปทำอะไรอีกแล้ว อันนี้คือกำไรล้วนๆเลยครับ สามารถนำไปตอบคำถามได้เลย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับ เขียนเต็มๆก็ได้นะ แม่ค้าขายหมูปิ้งได้กำไร หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนั่นเองครับ มาดูข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้านะครับ ออมสินซื้อเสื้อราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ขายต่อให้ติ๊กขายแบบขาดทุนนะครับ ร้อยละสิบครับ ออมขาดทุนกี่บาทและติ๊กซื้อเสื้อไปราคาเท่าไหร่ สองคำถามนะครับ เริ่มต้นมาเราเขียนวิธีทำ แล้วใส่ข้อมูลในโจทย์ลงไปนะครับ มีอะไรบ้างครับ ร้อยละสิบครับ ขาดทุนนะ ร้อยละสิบ และซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอเคนะครับ ได้ตามนี้ครับ ขายขาดทุนไปร้อยละสิบนะครับ ขายขาดทุนไปร้อยละสิบครับ และซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อย เราจะคำนวณราคาขายที่ อ่ะ ราคาขาดทุนนะครับ ว่าขายขาดทุนไปเท่าไหร่ ร้อยละสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเครื่องหมายหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขียนคำว่าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็คือ สิบ ส่วนร้อยนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป เศษ สิบ ส่วนร้อยครับ ขายขาดทุนไปเศษ สิบ ส่วนร้อยของ คือคูณครับ ของราคาทุนครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับกี่บาท เท่ากับ สิบหก บาทนั่นเองครับ ร้อยหนึ่งขาดทุนไป สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ขาดทุนไปเท่าไหร่ คำตอบก็คือ สิบหก บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองครับ ดังนั้นออมสินขาดทุนไป สิบหก บาทนะครับ และติ๊กซื้อเสื้อไปราคาเท่าไหร่ครับ เราจะต้องเอาราคาทุนตั้งครับอันนี้ แล้วลบด้วย สิบหก ก่อนครับ ถึงจะรู้ว่าติ๊กซื้อเสื้อไปราคาเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทครับ โอเคนะครับ เราตอบคำถามได้แล้วครับตอบติ๊กอาขาด โทษทีครับ ออมสินขาดทุนไป สิบหก บาท และติ๊กซื้อเสื้อไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เสร็จแล้วครับ มาดูข้อที่ หก กันเลยครับ ข้อที่ หก นะครับ ร้านค้าขายเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องหนึ่งกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องทำน้ำอุ่นกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือข้อมูลอันที่หนึ่ง ถ้าทุนของเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ก็คือ สามพันสี่ร้อย บาท ร้านค้าขายเครื่องทำน้ำอุ่นราคาเท่าไหร่ ต้องคิดยังไงครับ เอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคิด หนึ่งร้อย คือได้กำไร สามสิบห้า บาท ถูกต้องไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าว่ากำไร สามสิบห้า บาท ต้นทุนคือ หนึ่งร้อย เราเอามาบวกกัน นี่เหมือนกันครับ เรารู้ว่า หนึ่งร้อย กำไร สามสิบห้า บาท เรารู้ทุนนะครับ เดี๋ยวเราคิดกำไร สามสิบห้า บาทออกมาได้เท่าไหร่ เราต้องเอาไปบวกกับทุนนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมา มา เริ่มแสดงวิธีทำดูครับ ใส่ข้อมูลจากโจทย์นะครับกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้นทุน สามพันสี่ร้อย บาท ได้นะครับกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุน สามพันสี่ร้อย บาทครับ จากนั้นเรามาคิดกำไรครับกำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน สามพันสี่ร้อย บาท ก็จะเขียนได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนยังไงนะ สามสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ของคือคูณครับ สามพันสี่ร้อย บาท เท่ากับเท่าไหร่ครับ เมื่อเอาไปคูณกันแล้ว กำไรได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ไม่ใช่ราคาขายนะ ราคาขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ คือต้นทุนบวกกับ ราคากำไรครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ราคาที่เขาติดขายครับ สี่พันห้าร้อย เก้าสิบ บาทครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่พันห้าร้อย เก้าสิบ บาทครับ หน้าที่ สามสิบสาม ข้อที่ หก นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ